แม่มาหน้าร้านคุ้มได้เจอช้างหลายเชือกเลยใช่ค่ะคุณแม่
เป็นและอีบุญเหลือโดโด อีโอ โอ้ยสม อีโองายาว31 ปี อีโอ31
ไปแน่นอนนะคะเย่เย่นะคะ
อันนั้น 19แต่อันนั้น 5 ขวบ
น้องนะโมนะคะคุณแม่เกสร
สายพันธุ์มันจะ มีความต่างเพราะว่า อะไรต่าง ควานเขาบอก
ลีโอใจดียืนนิ่งเลย <laughs> เอาแม่ปอเตรียมตัวเซอร์ไพรส์แล้วเลยแม่ปอเตรียมตัวรับเซอร์ไพรส์ได้เลยมีชื่อใครบ้างเดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ
คลายความเครียดได้
30บ้าน1ทันใจ2ยายนวล3เพิ่มทรัพย์4โดโด5บุญเหลือ6คุณยายเลี้ยงวัว7ภูพาน8คุณตาเลี้ยงวัว9นะคะน้องใหม่10กันกล้าว11น้องอาย12 11น้องอาย12ลีโอ13ไทยไทย14ขวัญใจ15เปเล่15เปเล่16โดเรมอนนะคะ16หรือ17โดเรมอนแล้วก็18สมบูรณ์19แสนดี20นะคะ ยายบุญยืน21ดวงดาว22ตุ้มทอง23วายุ24ปู่25ตาเลี้ยงวัวคนมาใหม่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็นะคะ26ทองสุก27อลิน28ยาแสงเดือน19ยายบัวลอย แล้วก็เมื่อกี้ใครนะ ลืม ขอบคุณค่ะคุณ ปูแม่แก้ ปูแม่แก่30ปูแม่แก่ คุณยายเลี้ยงวัวแล้วลงไปยัง ตาเลี้ยงวัวยายเลี้ยงวัวมา2คนเนาะ โอ้โหคุณแม่เขา แม่เขากล้าแม่จะนั่งงามไหมนู้น แม่เขากล้ามากอะ ดูแลแม่ดีๆเด้อเปียะเปียะ เปียะเอ้ย เป็นเราใจจะวาย แต่ว่าลีโอเขาเชื่องอยู่ เอาแม่ให้ติ๊บอีกแม่ <laughs> เอาแม่ล้วงกระเป๋าอีกละ เออขอบคุณครับ อ้าวเหรอไหนอะปู่อยู่ตรงไหน ไม่มี ไม่มีปู่ ฮะ ดังไว้นะ เดี๋ยวหลังนี่ไงคุณแม่อ่างล้างมือ ไม่ลืมไม่ลืมนะคะปู่เมโย คุณแม่พักที่ไหนเนี่ย
แถวอะไรวะ แถวสตึก
พักไกลจัง วันหลังมาพักที่บ้านได้เลย
ไม่เป็นไรไปหาอาจารย์หมอของเขาด้วย
อ๋อ วันหน้ารอบหน้ามาพักที่นี่
รอบหน้ามา ปีนี้
อีกนานแค่ไหนล่ะทีนี้
อายุ60แล้วต้อง
อุ้ย60ทำไมยังโอ้โหคุณแม่60ตายแล้วพวกเราอายโอ้คุณแม่60แล้วเนี่ยโอ้ย ไม่น่าเชื่อ
เกินคนไอ้ผู้หญิง
แม่ 60อุ้ยตายแล้ว นี่เหรอ60ไม่เชื่อ <laughs> คุณแม่ไม่น่าเชื่อเลยโอ้โห ปาดโอ้โหแม่เปรี้ยวจริง
ยังแจ๋ว
อันนี้อะไร อ๋อ
ไม่ได้โกหก
เอาจริงคิดว่า16มีคุณแม่ว่าคิดว่า16 <laughs> อ๋อแม่เด็กจริงอันนี้ไม่ได้ย่อนะจริงๆนะ
อันนี้ของแท้
ใช่คนใช่ของแท้โอ้โห โอ้โหของแท้จริงๆของแท้
ปี ปีแสยิกไงต้องทำบุญเยอะ
โอ้โห ของแท้จริงๆค่ะคุณแม่อายุ60โอ้โห
ๆทำไม
พวกเรา60
พอเสียแล้ว
เอาจริง ลูกสาวไม่ได้เชียวคุณแม่ไม่อยู่ลูกสาวไม่ได้เต็มแล้ว30 บาท
สวยสวย
ใช่
สวย
มาคุณแม่ไปมอบหญ้าก่อนค่ะคุณแม่เดี๋ยวไปถ่ายคลิปมอบหญ้าเอาไปรับหญ้าก่อนบ้านละ23นัดนะคะ
ลูก
แม่ตลกเลย
บ้านละ23นัด ทั้งหมด30กว่าบ้านนะคะ
มาช่วย
มาถ่ายไอ้นก อันนี้นะคะขอบคุณแม่หันหน้ามาทางนี้หน่อยแต่ขอบคุณคุณแม่นันทวันนะคะวันนี้ท่านมาเมตตามาหญ้าแจกนะคะผลไม้นะคะทุกๆบ้านเลยนะคะ
โอ้ นันทวัฒน์บ่หน่วยมั่วหน่วยเก้า หน่วยเสื่อม
30กว่าบ้านนะคะบุญสุขมันสุขภาพแข็งแรงรวยๆนะคะคุณแม่จ๋า
ปัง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 
สวยมาก
ปังยิงให้ยิงได้ปังปังปัง
แม่นันทวันนะคะ ใจดีใจแข็ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะ เดี๋ยวไป